โอเคครับกล่าวสวัสดีเพื่อนชาว โอเคขอกล่าวสวัสดีเพื่อนชาวเกมเมอร์คนนั้นก็อยู่กับเกม นะครับเออ part เท่าไหร่แล้ววะเนี่ย part part สองอะเสียงเหี้ยวะโอเคถ้าท่านผู้ชมถามว่าทำไมผมถึงทำประตูเหล็กนะฮะ บางทีก่อนจะนอนหิวอย่างเงี้ยก็กินก่อน แล้วซอมบี้พังประตูเข้ามาผมเลยต้องทำประตูเหล็ก ฟาร์มแกะของผมก็ยังมีสามตัวเหมือนเดิม ท่านผู้ชมสงสัยว่าเสียงป๊อกๆคืออะไรก็อยู่ตรงนี้นะฮะ ถามว่าผมเอาไว้ทำไมอะ เอาไว้เผื่อมันแบบซอมบี้มามันจะ มันจะเตือนฮะ โอเค อันนี้ก็คือหลุมหลักซอมบี้ที่ไม่ได้ผลทำเหมือนทำทิ้งขว้างไปนะฮะ โอเคครับ หลังจากที่วันนี้เราจะไป ตะลุยเหมืองกันต่อนะฮะ หลังจากคลิปแรกเออ เหมือนจะสร้างบ้านก็ดันทะลึ่งไปตะลุยเหมืองอะไรประมาณนี้นะฮะ ก็เอออุ้ยอุ้ยไม่อยากเก็บต้นไม้ มันเปลืองพื้นที่กองเก็บของเฮ้ยโดดดิโดดเออ ก็ถามว่า ทำไมผมถึงทำไว้อย่างนั้นนะฮะก็เนี่ยเหมืองคือเนี่ยผมอยู่ตรงนู้นนะ ตอนนี้ผมจำทางกลับไม่ได้นะฮะก็เลยเออ ยังไงดีวะ ก็เลยต้องฆ่าตัวตายถึงกลับบ้านถูกนะฮะซึ่งผมก็รู้สึกเสียดายถ่านที่ผมขุดไปแต่โชคดีที่ผมยังไม่ขุดเลยเดี๋ยวเดี๋ยวโอเคเราเรายังไม่ได้เอาอะไรมากินเลยโอเค อันนี้ก็น่าจะใกล้มืดแล้วด้วยหรือหรือเพิ่งเช้าไม่รู้ผมดูไม่เป็นฮะเกมนี้ ถ้าปกตินะฮะเกมเออ Survival Craft ฮะที่เหมือน Minecraft เออโอเค มันจะขึ้นฝั่งขวาของจออันนี้มันขึ้นฝั่งซ้ายผมก็เลยงง มันใกล้มืดแล้วหรือว่ามึงเพิ่งเช้าอะไรประมาณนี้นะฮะ ผมจะไปขุดตอนใกล้มืดนะฮะโอเคน่าจะใกล้แล้วอาทิตย์เริ่มอ่อนแล้วโอเคอืม โอเคอาหารที่จำเป็น เนื้อแกะ โอเคขนมปังมาเท่าไหร่ดีวะ โอเคเอาเอาเอาเออ เอาเนื้อแกะ นะฮะไปสัก เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเนื้อแกะมีไม่ใช่วะ เอาไว้ไหนแล้ววะเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บหนึ่งฮะ ผมจำได้ผมเผาเนื้อแกะไว้สองอันแล้วมันหายไปไหน โอเคครับ งั้นก่อนไปก็ เดี๋ยวผมขอกินไก่ย่าง เค เอฟ ซี ก่อนแล้วกัน โอเคก่อนไปเราจะเอาขนเอ้ย ไก่ย่าง เอ้ย ไก่ทอด เค เอฟ ซี นะฮะ เข้าไป เอ้ยมันเอาเข้าอะไรเนี่ยแบบเตาเผาอยู่หน้าบ้านเนาะ ย่างไก่กันก่อน ต้องถือดาบเตรียมพร้อมตลอดเวลาเพื่อความปลอดภัยนะฮะ เนี่ยบางทีก็ได้ตัวเป็นลูกไก่บางทีก็ไม่ได้ก็ ถ้าเสียงเบาหรือเสียงมัน เอ่อ ซ่าๆก็ขออภัยด้วยกันนะฮะ โอเคของไม่จำเป็นเก็บไป เออ แล้วผมบ้าผมไม่ครับ ที่ขุดไปอ่ะ เออ หรืออืมเนี่ย มันจะเป็นอย่างเงี้ยครับท่านผู้ชม หิน หินอยู่ไหน เอาที่ขุดเหล็กไปเลย ถามว่าทำไมต้องเอาที่ขุดเหล็กนะฮะ เพื่อความ ทนทนนะฮะ ทนนะ ผมจะเอาไปประมาณเออสองอัน และที่เหลือก็เก็บเข้าคลังแสง ที่ขุดไว้นะฮะ ไอ้ไก่มันก็จะเดินเลยตั้งหนาวนะ บางทีผมไม่ติดผมก็รู้สึกรำคาญนะฮะตอนนี้ คือมันป๊อกป๊อกป๊อกกลางคืนผมก็ตกใจนะรีบออกไปดู เอ้า เออ ยัง ยังไม่มีท็อตเลย โอเค เอานี้ไปเผา โอเค เดี๋ยวขอทำท็อตแป๊บหนึ่งนะฮะ โอเค ผมนอนดีกว่า เดี๋ยวค่อยไปตะลุยอ่ะ โอเคครับ ก็ผมจะพยายามไม่อาจเกินสิบห้านาทีก็ ยอดซับตอนนี้อยู่ที่เท่าไหร่ก็จำไม่ได้นะฮะ ไม่ ไม่ใช่จำไม่ได้ คือ พอจะเข้าดูคลิปตัวเองปุ๊บ มันดันโหลดไม่ได้ พอเข้าดูคลิปคนอื่นฮะ แบบลื่นไหลไม่มีสะดุด โอเค มี เอ่อ ซอมบี้อยู่ในนั้นหนึ่งตัวนะฮะ ผมหมั่นเคี้ยวมานานแล้ว ผมจะเอาท็อตไปตีมัน ตอนอยากให้มาเมื่อกี้จะมาไอ้ซอมบี้ใส่ตอนนี้มาอีกตอนนี้มึงมาทำไมมึงมาอุ้ยอุ้ยอุ้ย the fuck ซอมบี้ติดไฟครับอุ้ยอุ้ย ตายแล้ว โอเคก็ได้เนื้อซอมบี้มาสองก้อนแล้วถามว่า ทำไมผมต้องเงียบสองที่เล่นมาหลายคืนก็ มีคืนหนึ่งไปที่เหมืองมันหลงผมเลยต้องทำลูกศรหินตรงนั้นนะฮะ แล้วปรากฏว่า ปั๊ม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  creeper บึ้มฮะ จบครับ โอเคถ้าคลิปไม่ตลกหรือ องสงสงสัยว่ามึงทำเหี้ยของมึงโอเคก็ อย่าว่าผมกันนะฮะพอดีผมอัดคนเดียวผมก็ไม่รู้จะทำยังไงเหมือนกัน โอเค อย่างนี้ตัน เดินตั้งหลายรอบเพิ่งเห็น มีก้อนเดียว เก็บสัมภาระที่ไม่จำเป็นเข้าคลัง เอ้า มีเหมืองใหญ่กว่านี้จะไปไหนเนี่ย คือทางลงเหมืองมันอยู่นู่น มันก็มีแยกไปสองทาง โอเค ทางนี้แหละผมจำได้ ตรงนี้แหละมันปักท็อตก่อนเดี๋ยวซอมบี้เกิด มันทางตันนี่หว่า โอเคครับก็ ไปลงเหมืองกันตอนเลย โอเคหวังว่าคลิปนี้คงไม่ปะ เออ ซอมบงซอมบี้หรือ creeper แต่ผมเกลียด skeleton ที่สุดเพราะมันยิงไกลได้ บางทีผมก็ยิงไม่ทันมัน โอ้จะออกไปข้างนอกเบิร์กเลยเนี่ย อ๋อไม่ใช่ครับ มีทางไปต่อครับ เออ นั่นไง ถ่าน เอ้ย ไม่ได้ขุดถ่าน ขุดถ่านก่อนกันนะฮะ เพิ่มทรัพยากรนะฮะ แล้วก็ทำเตาเผาใหม่นะฮะ ต้องการเออ หินแปดก้อนนะฮะ ตอนนี้ก็เหลือก้อนเดียวนะฮะ โอเค ก็ถ้าเออนี่เสียงซอมบี้มาแต่ไกล ท่านผู้ชมได้ยินไหม หมอบเกมนี้ผมรู้สึกว่าหมอบยากหมอบเย็นอะไรนักหนาก็ไม่รู้นะฮะ เนี่ย เออหมดแล้ว เก็บอะไรก่อนดีนี่ นี่เอา เก็บไก่ไก่ไว้กิน เค เอฟ ซี มันลึกเปล่าวะ โอเคไม่ลึกนะฮะ แต่ผมระวังเราเอ้ยไม่ใช่ระวังระแวง ระแวงเออซอมบี้แล้วเสียงมัน อืม มันตันอ๋อนี่ไงโอ้โหมันอยู่ตรงนี้ครับ มันต้องอยู่ในแหล่งน้ำแห่งนี้แน่นอนครับ โอเคโอเคเดี๋ยวค่อยมาขุดเออถ่านนะฮะพอดีทัดเราพอแล้วโอ้ยถ่านเยอะจริงๆ โอเคเจอเหล็กแล้วก็มาโผล่ทางออกอีกแล้ว โอเค ก็ไม่รู้จะตอนทำฟาร์มแกะฟาร์มอะไรเร็วไปนะฮะก็ ตอนทำลืมคิดนะเออ แล้วจะทำอะไรให้ท่านผู้ชมดูดีวะ ถามว่านี้ผมไอ้ถ่านที่ขุดได้จากถ้ำจะไว้เผานะฮะส่วนถ่านที่จะทำเป็นท็อตนี่คือ ผมเอาไม้ไปเผาทีประมาณนั้นนะฮะ ซึ่งถ่านหนึ่งหนึ่งก้อน จะลดเมื่อเจอของสี่ดุนนะฮะ เนี่ยเนี่ยเนี่ยผมอยากรู้มันอยู่ไหนเสียงมันมาไหวอะนะ โอเคเราก็ยังไม่หิว อืมอืมอืมตรงนี้เยอะ ปักท็อตกันเพื่อความสว่าง ซอมบี้จะได้ไม่เกิด โอเคครับ ก็เราอัดกันมาจะสิบนาทีแล้ว ก็ผมได้ปรับสเปค สเปคภาพต่ำไว้นะฮะ ระดับประมาณ สองร้อยสี่สิบ ก็คือเออ ผมลองอัดประมาณ สิบสี่ นาทีก็กินไปประมาณไม่เกิน สามร้อย เอ็ม บี ครับ ซึ่งทำให้ความจำเครื่องนั้นว่างเยอะมาก โอเค แต่ถ้าผู้ชมอยากดูภาพสวยๆก็ไปปรับกันเอาเองแล้วกันนะฮะ สำหรับผมเออ ไม่เอาดีกว่า ผมเข็ดละ โอเคครับ เราจะเข้าสู่ภารกิจตามหาซอมบี้กันต่อนะฮะ ผมนอกเรื่องไปเยอะแล้วอะ โผล่ทางออกแยะ กูเมาอะไรของกูเนี่ย โอเคก็พอแค่นี้ก่อนกัน อ้าว หลง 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 อ๋อ มีม้าด้วย แต่มันมีเนื้อซอมบี้อยู่ตรงนั้น เดี๋ยว เดี๋ยว อุตส่าห์ทำลูกศรปักไว้ อยู่นู่นเปล่าวะ ผมรู้แล้ว ไอ้ที่ซอมบี้ร้องคือเมืองนี้นะฮะ เออ เหมืองนี้แหละถูกต้องแล้ว ที่ผมมาปักท็อตไว้หรือเปล่า โอเค หลง หลงจนได้ครับ อุตส่าห์ปักไอ้นั่นไว้อะ อะไรวะเฮ้ย อืม อุตส่าห์ทำไอ้ป้ายนั้นไว้ปัลเลอร์ปัลล่านะฮะ ผมก็หลงอีกแล้วอะ นี่ก็เหมือนซอมบี้ นั่น นั่น เสียง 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 โอเค ปักให้มันรู้สึกกลัวบ้างนะฮะ ไม่ใช่แบบ กูจะ กูจะฆ่ามึง เออ อย่างเดียวเลยประมาณนั้นนะฮะ โอเค เราจะเปลี่ยนภารกิจนะครับท่านผู้ชม ภารกิจ ชอบลืมครับ เออ อะไรวะ เข็มทิศ เออ เข็มทิศ ก็เราก็มาเข้าสู่ภารกิจตามหาบ้านกันกันอีกรอบนะครับ ก็เดี๋ยวภาคนี้นะฮะ เออ เราจะตามหาบ้านกันต่อ โอเค ก็หามอง เออ เขาเรียกอะไรอะ ป้ายหินที่ผมทำไว้ มันเห็นแล้ว เจอบ้านแล้วครับ โอเค ก็นี่ขนาดไปแค่ผมยังหลงอะ อย่างนี้ต้อง ปัด ปักท็อตเตือนความจำ เออ นี่ไง เออ ทางกลับบ้านกูอยู่ตรงนี้นะ เออ กูรู้แล้ว ก็ใครจะมาจอยเล่นกับผมนะฮะ ก็ติดต่อได้ทาง Facebook แชมป์จังนะฮะ โอเค โอเค ผมก็มีขนแกะพอทำเตียงนอนสองเตียงนะ แล้วก็ผมได้ทำการขยายบ้านก่อนอัดเรียบร้อยนะฮะ เนี่ย บางทีผมก็รำคาญอะ เนี่ยเดี๋ยวคอยดูสักพักหนึ่งนะ แล้ววัวมันลงไปได้ไง ดูสักพักนะฮะ เนี่ย ก็เดินเหยียบอยู่เงี้ย ปัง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  ซึ่งตอนแรกผมก็คิดว่าจะใช้ประโยชน์สำหรับเตือนเวลาซอมบี้มาได้ มันก็ไม่ได้ประโยชน์อะไรมากมายนะฮะ โอเค เพิ่งเริ่มหิวนะฮะ เพราะไม่ค่อยได้วิ่งครับ ผมเดินเอา โอเค ถ้า ถ้าวิ่งมันจะเร็วปึ๊ดๆอย่างนี้แหละ เอ้ย อย่างนี้ดิ เออ นี่ไง จำบึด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  นี่ พอวิ่งทีเดียวเนี่ย หิวมาเลย โอเค เราจะทำอะไรต่อดี เก็บเกี่ยวข้าว โอเค ผมไปครับ เออ เขาเรียกอะไรอะ เข็มทิศไว้ก่อนดีกว่าครับ เผื่อจะได้ไม่หลงนะฮะ โอเค ก็ผมไปทำการขุดเหมืองได้เหล็กมา ไอรอน โอเค เผาไอรอนที่ได้มาก่อน อืม ถ่านใส่เพิ่มไม่น่าจะพอ โอเค เข็มทิศทัศน์เนี่ย คราฟยังไงผมก็ไม่รู้นะฮะ เดี๋ยว ผมลองคราฟมั่วๆไปก่อนกัน ไม่ใช่เว้ย โอเคก็สรุป ไม่คราฟแล้วฮะ ผมไม่คราฟเข็มทิศแล้ว เพราะผมงงว่ามันคราฟยังไงนะฮะ โอเค เดี๋ยวผมขอกินไก่ทอด เค เอฟ ซี โอเค เก็บข้าวของเรา โอเค นี่ไปด้วย เอาเนื้อซอมบี้กับขนมปังไว้กิน เก็บของไม่จำเป็น อะไรขนนก ดิน ดินไม่จำเป็น โอเค สิบสี่นาทีแล้วก็สำหรับ เออคลิปนี้ละ สำหรับคลิปนี้ลาก่อนสวัสดีครับ